าามเดี๋ยวเจนจะเอารถขัากับไปนี Watching out for number one. You gotta slow down. Look around, you son. Today is เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาที่ทำงานของเจนแจ้งว่าจะมีการไปสัมมนาที่จังหวัดนครพนมและจะมีการข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวด้วยสิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวของเจนก็คืออยากจะลองพาตู้น้อยทาโกะไปเที่ยวที่ประเทศลาวค่ะดังนั้นเจนก็เลยลองค้นหาข้อมูลในการเตรียมเอกสารที่จะข้ามไปประเทศลาวนะคะโดยการนารถข้ามไปค่ะแล้วเจนก็เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนการทำเอกสารต่างๆนะคะเดี๋ยวเจนจะมาแนะนำในช่วงท้ายนะคะมาลุ้นกันค่ะว่าตู้น้อยทาโกะของเราจะรอดไม่รอดนะคะที่ประเทศลรานะคะตอนนี้เดินทางกันต่อเลยค่ะ Easy now. โชคดีมากๆเลยนะคะที่ด้านหลังของที่พักเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยค่ะมองเห็นบรรยากาศอันสวยงามของฝั่งประเทศลาวนะคะภูเขาที่สูงสลับซับซ้อนแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเจนจะมานั่งชมบรรยากาศนะคะตรงนี้นะคะนั่งปิกนิกทำอะไรอร่อยอร่อย,ออยกินค่ะเดี๋ยวขอตัวเข้าที่พักก่อนนะคะ และเราสามารถที่จะมองเห็นวิวแม่น้ําำคงนะคะจากตรงระเบียงห้องเลยค่ะโอ้ยสวยงามมากๆเลยนะคะเห็นฝั่งตรงข้ามนะประเทศลาวและภูเขาที่สลับซับซ้อนนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเปิดประตูออกไปด้านนอกนะคะไปชมบรรยากาศนะคะความสวยงามของประเทศลาวนะคะแล้วก็แม่น้ำคงอันเงียบสงบนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยค่ะ Sun high in the sky, and I felt free. You did your best, and I ignored the warnings. And fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure, I wanted something new. I gave you half a heart. No trust in you Fool you, I will, fool you, I will, fool you Cause you're never gonna get the best of me Use you, I will, use you, I will, use you Until I am strong enough Until I can break these cuffs. You and I will tried so hard to make it. You promised me that you would never leave. But time and time again, I knew you'd break it. You said, "Honey, it's just the nature of my being." I wanted an adventure. I wanted something new I gave you half my heart and figured There is just no trust in you Fool you, I will fool you, I will fool you Cause you're never gonna get the pistol I can break these cuffs. You and I. In the sky, and I felt free. You did your best, and I ignored the warnings. But fair enough, I guess I didn't wanna.

and i knew you'd break it you said honey it's just the nature of my being i wanted an adventure i wanted something new i gave you half my heart and figure there is just a <coughs> trust <not> <coughs> ท,ทุกคนนะคะตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังของที่พักนะคะ,ะที่พักที่เจนมาพักคืนนี้นะคะที่มาสัมมนากับที่ทํางานนะคะ,ะเป็นที่ซีรีเรเจนนะคะด้านหลังเนี่ยจะอยู่ติดกับแม่น้ําโขงเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลา เกือบสองทุ่มแล้วนะคะอีกประมาณ3 4มสนาทีก็จะสองทุ่มแล้วนะคะบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างที่จะเงียบสงบเลยนะคะช่วงหัวค่ำเนี่ยจะมีคนมาวิ่งบอกกลังกายมาปั่นจักรยานนะคะแต่ตอนนี้น่าจะน่าจะไม่มีใครแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามทีเดียวนะคะกับค่ำคืนนี้ค่ะเดี๋ยวเจนขอตัวนะคะทานมื้อเยน็นกันก่อนนะคะมื้อเย็นวันนี้นะคะเป็นยำมาม่านะคะ กินแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะคะก็แต่ว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทาไปทํามาเนี่ยเยอะเลยนะคะก็เดี๋ยวาทานายำมาม่าแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มนะคะชมกับบรรยากาศอาของแม่น้ำโขงนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะขอตัวเข้าที่พักนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะแซบใช้ได้เลยนะเนี่ย to the เราจะทำการติดสติกเกอร์นะคะตัวทีตัวนี้ติดด้านในรถนะคะเราก็จะติดซักแถวแถวะด้านบนนี้แล้วกันใกล้ๆกับแผ่น วันนี้เจนจะพาตู้น้อยทาโกะข้ามไปที่แขวงคำม่วนประเทศลาวค่ะแต่ว่าคงจะต้องรอติดตาม e p ีหน้านะคะเพราะว่าคลิปจะยาวมากๆเลยค่ะคอมพิวเตอร์ของเจนเนี่ยมันจะประมวลผลได้ช้านะคะก็เลยตัดคลิปให้เหลือเท่านี้ค่ะยังไงรอติดตามเอาใจช่วยทาโกะด้วยนะคะว่าคลิปนี้ทาโกะจะสะบักสะบอมแค่ไหนรอติดตามเจอกันคลิปหน้านะคะ You and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky, and I felt free. You did your best, and I ignored the warning.